7 มาตรการการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ตำบลม่วงลาย อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ เดิมชื่อโรงเรียนวัดอีเลิศ เป็นโรงเรียนประชาบาล จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 ความเป็นมาของชื่อโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ เป็นการรวมชื่อจาก 3 หมู่บ้านดังนี้ โดยคำว่าหนอง ย่อมาจากบ้านหนองห้าง หมู่ที่ 4 คำว่านา ย่อมาจากบ้านนาลาย หมู่ที่ 1 คำว่าเลิศ ย่อมาจากบ้านอีเลิศ หมู่ที่ 3 ปัจจุบันทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มาตรการที่ 1 นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. ประกาศนโยบายสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ เป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยสถานศึกษาดำเนินการประกาศนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็น 2 รูปแบบ คือ รูปแบบที่ 1 การประกาศนโยบายที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น จัดทำป้ายไวนิลสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รูปแบบที่ 2 มีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืนป้ายนิเทศในบริเวณสถานศึกษาตามกฎหมาย มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. มีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ประกอบด้วย คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ มีหน้าที่อำนวยการให้คำปรึกษา แนะนำ กำกับ ติดตามขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คณะกรรมการฝ่ายดำเนินงาน มีหน้าที่กำหนดนโยบาย แนวทางเผยแพร่นโยบาย สำรวจปัญหา นิเทศ ติดตาม ประเมินผล การขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และคณะกรรมการฝ่ายประเมินผล มีหน้าที่วางแผนติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ ข้อมูลการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน เช่น จำนวนผู้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สังเกตพฤติกรรมนักเรียน การสัมภาษณ์ และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน มาตรการที่ 3 จัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ ดังนี้ 1. มีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายให้เห็นอย่างชัดเจน 2. มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการขาย การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในโรงเรียนและรอบโรงเรียน 3. เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณโรงเรียน และขอความร่วมมือให้โรงเรียนหรือนักเรียนไม่รับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ และปลอดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน โรงเรียนได้ปรับปรุงบริเวณมุมอับเป็นมุมสดใส ได้แก่บริเวณสวนหย่อมข้างหน้าอาคารเทียนทอง ปรับปรุงให้บริเวณสวนหย่อมและพื้นที่ทั่วไปมีลักษณะโปร่งโล่ง มองทะลุได้ไกล เพื่อป้องกันการเป็นจุดลักลอบต่อการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โดยมีการวางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร 1. ในหลักสูตร จัดการเรียนรู้บูรณาการใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และในทุกระดับชั้น 2. นอกหลักสูตร บูรณาการผ่านกิจกรรมกีฬาสีภายใน กีฬาต้านยาเสพติด และการรณรงค์ป้องกันการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกันเพื่อควบคุมบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในบริเวณและนอกโรงเรียน โดยออกคำสั่งแต่งตั้งให้คณะกรรมการสภานักเรียนเป็นแกนนำชมรม To Be Number One ดำเนินงานจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน 2. ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่องทางที่หลากหลาย โดยประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของเฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์ในโอกาสต่างๆ เช่น วันปฐมนิเทศ วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด และรณรงค์ร่วมกับชุมชนในงานประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้ วิธีหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก มีการแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อหาแนวทางป้องกันและติดตาม และจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ให้นักเรียนได้เข้าร่วม เช่น การแข่งขันกีฬา ดนตรี และศิลปะ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน 1. เดินรณรงค์ร่วมกับชุมชนในประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และจัดการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด 2. จัดให้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 3. ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ เช่น การสนับสนุนวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง มาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกวันพฤหัสบดี สำหรับการนำเสนอ 7 มาตรการการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ